วันนี้นะครับเราก็จะมาดูจุดเด่นแล้วก็จุดที่อาจจะไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่ของ HMD Pulse Pro นะครับมือถือราคาดี สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจาก HMD นะครับเจ้าของเดียวกับ Nokia กันครับครั้งนี้นะครับแม้ว่าทาง HMD เนี่ยจะเป็นผู้ส่งเครื่องมาให้เราได้ทดสอบ แต่ว่าข้อมูลหรือว่าความคิดเห็นที่อยู่ในวิดีโอนี้นะครับก็มาจากประสบการณ์การใช้งานจริงของผมเอง มาเริ่มกันจากจุดเด่นแรกนะครับก็คือ Pure Android เลยครับซึ่งก็ค่อนข้างเบาแล้วก็ลื่นไหลมากเพราะว่านอกจากแอปพื้นฐานที่มีแล้วเนี่ยมันจะมีแอปที่เป็น bloatware หรือแอปเสริมพิเศษเนี่ยเข้ามาแค่สามแอปเท่านั้นเองครับก็คือ Fitbit นะครับ Booking แล้วก็ Kinder นะครับซึ่งทั้งสามแอปนี้เนี่ยถึงแม้จะใส่มาเราก็สามารถ uninstall ออกได้เลยครับถ้าไม่ได้ใช้งานส่วนความแรงนะครับก็สามารถเล่น Genshin Impact ได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องปรับความละเอียดหรือว่า frame rate เนี่ยในระดับเกือบต่ำสุดแต่ก็ยังสามารถเล่นได้ลื่นๆอยู่ครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องกล้องนะครับที่ต้องให้คะแนนด้านความสะดวกสบายในการใช้งานเลยโดยเฉพาะสำหรับการถ่ายเซลฟี่นะครับที่สามารถสั่งงานด้วย gesture หรือว่าท่าทางของนิ้วมือนะครับได้ถึงสามท่าเลยก็คือชูสองนิ้วชู mini heart รวมถึงกดไลค์ครับพอเราชูขึ้นมาเนี่ยกล้องก็จะสามารถรู้ได้ว่าเรากำลังจะถ่ายนะครับมันก็จะนับถอยหลังให้เลยสาม สอง หนึ่งแล้วก็ถ่ายแชะมาเลยก็สะดวกมากครับอาจจะไม่ต้องใช้ไม้เซลฟี่ที่มีตัวกดแล้วนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังมีฟังก์ชันให้เราสามารถเลือก bokeh หรือว่ารูปแสงข้างหลังของเรานะครับเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยให้เป็นรูปต่างๆได้เช่นดาวรูปหัวใจรูปต้นไม้นะครับซึ่งก็สะดวกมากแล้วทำให้ดูแปลกใหม่ภาพน่าสนใจมากขึ้นนอกจากนี้แล้ว Night Mode เองเนี่ยก็ทำมาค่อนข้างดีเลยครับสว่างมากทีเดียวภาพที่ได้ออกมา อีกจุดเด่นสำคัญนะครับคือความมั่นใจในการใช้งานในระยะยาวครับเพราะว่าทาง HMD เนี่ยการันตีไว้เลยว่าจะได้อัปเดต Android นะครับนานสามปีพร้อมกับอัปเดตความปลอดภัยทุกสามเดือนด้วยครับแล้วก็ด้านความทนทานนะครับตัวเครื่องนี้เองเนี่ยก็กันฝุ่นและก็ละอองน้ำกระเซ็นใส่เล็กๆน้อยๆได้ตามมาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสอง ด้วยครับก็เรียกว่าได้ความมั่นใจไปเต็มที่เลยรวมถึงยังมีบริการเสริมเฉพาะตัวนะครับคือ HMD Service Center Delivery นะครับซึ่งเป็นการส่งซ่อมฟรีผ่าน อี เอ็ม เอส ของไปรษณีย์ไทยครับส่งได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย จุดเลยทั่วประเทศหรือว่าจะเรียกให้ทาง HMD นะครับมารับได้ครับเป็นบริการ Pick Up Service นะครับรับเครื่องซ่อมนอกสถานที่โดยต้องติดต่อผ่านทาง เอ็น พี เค Call Center นะครับซึ่งเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ให้ด้านล่างนี้เลย อีกจุดที่ถูกใจมากคือลำโพงของเครื่องนี้ครับถึงแม้จะมีตัวเดียวอยู่ด้านล่างนี้นะครับแต่ว่าดังแบบจริงจังมากเลยครับซึ่งเปิดสักหกจากสิบห้าระดับเนี่ยก็ดังมากแล้วแต่ว่าถึงแม้จะดังขนาดนี้นะครับแต่เสียงก็ไม่แตกด้วยครับอ๋อแล้วก็มีวิทยุ เอฟ เอ็ม ใส่มาด้วยนะครับซึ่งสามารถใช้งานได้โดยที่เราไม่ต้องต่อหูฟังเป็นสายอากาศเลยสามารถเปิดใช้ในตัวเครื่องเองได้เลย ทีนี้มาพูดถึงด้านที่อาจจะไม่ค่อยเด่นบ้างนักนะครับ ซึ่งก็จะมีไม่มากครับ มีประมาณ สอง ข้อเท่านั้นเอง อันดับแรกก็คือเรื่องจอครับ ซึ่งเป็นจุดที่เราเนี่ยต้องใช้กันตลอดเวลาอยู่แล้ว โดยเจ้าจอของ Pulse Pro ตัวนี้เนี่ยครับ มันเร่งความสว่างได้สูงสุดแค่ หกร้อย นิต ซึ่งอาจจะทำให้การใช้งานกลางแดดเนี่ยค่อนข้างจะท้าทายสักหน่อย เพราะมันอาจจะมองยากมาก โดยเฉพาะถ้าเราไปถ่ายแล้วมีแดดส่องเข้ามาใส่หน้าจอพอดี อย่างเช่นเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยครับอาจจะทำการเช็คโฟกัสได้ค่อนข้างลำบาก ก็ต้องคอยหาอะไรมาบังหน้าจอไว้นะครับเพื่อให้เกิดเงาสามารถมองเห็นได้ จุดที่สองคือตัวกล้องครับ ซึ่งจากที่ผมลองใช้งานมาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าตัวซอฟต์แวร์จะยังมีความไม่เสถียรอยู่นิดหน่อย เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราเปิดกล้องขึ้นมาปุ๊บเราจะไม่สามารถเลือกโฟกัสได้ครับ จะต้องมีการแบบปิดแอปกล้องไปก่อนแล้วค่อยเปิดใหม่ ถึงจะสามารถ touch เพื่อเลือกจุดโฟกัสของตัวกล้องได้ แล้วก็การถ่ายเซลฟี่ครับบางทีก็จะมีการแบบว่าวืดวาดบ้าง ยืดออกไปแล้วก็ถ่ายเข้ามาปุ๊บเอาไปโฟกัสข้างหลังก็จะมีบ้างเหมือนกันเดี๋ยวผมขึ้นภาพตัวอย่างให้ดูครับ รวมถึงถ้าเราใช้ฟังก์ชันอย่างถ่ายภาพกลางคืนนะครับหรือว่า Night Mode เนี่ยบางจังหวะหรือบางภาพเนี่ยเวลาถ่ายแล้วปุ๊บมันจะใช้เวลา process ระยะหนึ่งเลยก็อาจจะถึง สองถึงสาม วินาทีเลยเหมือนกันครับก็อาจจะทำให้พลาดจังหวะภาพต่อๆไปได้เหมือนกันนะต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ไว้ก่อนเวลาใช้งาน ส่วนคำถามที่ว่าน่าซื้อไหมสำหรับ HMD Pulse Pro ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าด้วยราคาประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยต่ำกว่า ห้าพัน ก็เมื่อรวมกับตัวเครื่องที่กันน้ำระดับ ไอ พี ห้าสิบสอง แล้วก็บริการหลังการขายเฉพาะตัวของ HMD แล้วเนี่ยก็ต้องนับว่าเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างจะคุ้มค่าทีเดียวสำหรับคนที่ต้องการใช้งานยาวๆโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าต้องมีค่าใช้จ่ายตามมาทีหลัง สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามรวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับรายการ Tech Discovery ของเราเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็การรีวิวใหม่ๆจากพวกเราครับ